สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามในช่อง YouTube นะครับทางผมก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถเข้าใหม่1คันเพิ่งเก็บสีเสร็จ นะฮะสดๆร้อนๆเลยคันนี้จดทะเบียนปี2547นะครับหรือว่าปี2004นั่นเองคันนี้เป็น Toyota นะฮะตัว Tiger 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เป็นตัวสูงเป็น sport cruiser นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาบวกด้วยเกียร์ 4 Wheel นะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะครับแรงม้าอยู่ที่102แรงม้านะครับนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับไทเกอร์ก็จะมีแค่เครื่องที่นะฮะเป็นเทอร์โบนะฮะระหว่างเครื่อง 2,500 กับ 3,000 เท่านั้นจะไม่มีตัวไหนที่มีอินเตอร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับนะฮะสภาพสีสันผมเก็บให้ทั้งคันเพราะฉะนั้นสีสันก็คือ 100% นะครับส่วนสภาพอย่างอื่นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาชมพร้อมทดสอบการทดสอบขับ 4 Wheel นะครับคันนี้นะฮะยางก็จะเป็นนะฮะแม็กซีดนะฮะปี 2021 นะครับยางหลังจะเป็นปี 2019 ดอกยางเหลือๆแก้มยางสวยๆนะครับสีสันสวยนะครับผมนะฮะบันไดข้างมีสมบูรณ์แบบภายในนะครับ นี่ฮะกระจกไฟฟ้าฟิล์มติดให้ใหม่ทั้งคันนะครับเกียร์เป็น manual นะครับบวกด้วยเกียร์ 4 Wheel นะครับนะภายในสวยๆซักฟอกให้แบบนี้นะฮะซักฟอกให้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะไม่ได้สาดสีเข้ามาในตัวเม็ดอาร์คเลยนะครับหาอยู่คันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับก็ตามสภาพนะฮะถ้าจะเอาสวยกว่านี้ก็ต้องเป็นคันน้ำเงินนะฮะคันนี้ก็จะประมาณนะฮะในระดับที่รถเน้นใช้งานนะครับสวยพอตัวแต่ไม่ได้สวยเดิมทั้งคันเหมือนกับคันสีฟ้าคันสีฟ้าจะเก็บสีเป็นบางชิ้นแต่คันนี้ก็คือเก็บสีทั้งคันเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผมเบาะสาซ่านเบาะเดิมๆไม่ฉีกขาดพรมสวยสะอาดนะครับผมอาร์คเดิมแน่นอนนะฮะเห็นไหมฮะเห็นเม็ดอาร์คนี่อันนี้เป็นคราบดินเฉยๆนะครับผมนะฮะถ้าหารถไว้ใช้สักคันเข้าไร่เข้าสวนไว้เที่ยวนะฮะก็คันนี้นะฮะไม่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายนะครับผมนะฮะนี่ยางด้านหลังก็จะเป็นปี 2018 นะฮะบอกผิดเมื่อกี้บอก 19 นะครับแชสซีสวยนะครับผมแชสซียังสวยช่วงล่างยังดีอยู่นะครับฮะนี่ครับรถคันนี้ ได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะฮะกันชนท้ายมีตำหนินิดหน่อย ฝาท้ายเปิดกลางอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมชายท้ายสวยอาร์คเดิมเดิมนะครับมีน้องหมามาเฝ้าด้วยนะครับเจ้าถิ่นสงสัยเป็นเจ้าถิ่นนะฮะ นี่ยางอะไรมีครบพื้นด้านหลังเขาจะเป็นพ่นกันสนิมมาแล้วบางๆนะครับผมนะฮะนี่ฮะด้านข้างสวยๆบางๆ ดอกยางเป็น AT นะครับผมนะฮะฝั่งด้านนี้นี่ฮะก็สะอาดสะอ้านเช่นกันความเดิมเม็ดอาร์คฝั่งด้านนี้โอ้โหคราบดินนะฮะคราบฝุ่น นี่อาร์คเดิมๆนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆยังคงเดิมนะครับไม่มีความไม่มีชนหนักนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะถ้าหาอยู่ก็ ลองโทรมาสอบถามนะฮะหรือวิ่งมาดูมาลองขับได้นะครับนะฮะที่ตำบลท่าพระนะครับนะฮะหารถใช้งานสักคันนะฮะลองวิ่งมาดูคันนี้นะครับนะฮะเผื่อชอบเผื่อถูกใจนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็อาร์คเดิมเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมๆ อันนี้ที่ดังต้องต้องต้องนี่คือเสียงกุญแจนะครับเสียงสัญญาณที่เสียบกุญแจไว้นะครับ ส่วนเล่มเอกสารนะครับคันนี้ก็นะครับทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับปี2547เครื่องยนต์252494นะฮะก็คือ 2,500 402 แรงจัดผ่านเกียรตินาคินนะครับแล้วก็รับโอนเมื่อปี68คันนี้แทนรายการเต็มนะครับผมก็จะมีต่อเต็ม นะฮะ ภาษีปัจจุบัน2438ก็ไม่ได้แพงนะครับ หน้า18ก็โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะฮะ โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปส่วนบุ๊กสวิตจะเหลือแค่อันเดียวนะครับภาษีก็69นะฮะภาษีไม่ขาดนะฮะ เห็นคันนี้อย่างนี้นะคะภาษีไม่ขาดนะครับ ก็อีกเดือน 2-3 เดือนได้อยู่นะฮะ69 มกรานะครับผมนะฮะฟิล์มสวยนะครับ นะฮะนี่ครับด้านหน้าด้านข้างแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ ยางสวยนะครับผมนะฮะกันชนหน้าฝั่งนี้สวยจะมีตำหนิลักยิ้มนิดนึงนะฮะ ส่วนห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวผม สตาร์ท พาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทดสอบขับขี่แล้วแจ้งราคานี่ฮะให้ดูห้องเครื่องได้ระบบเบรก ABS นะฮะ ABS ใช้งานได้ปกติผมเช็คเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะฮะอาร์คเดิมเลขคานชัดเจนหม้อน้ำยังเป็นเดิมคานหน้าเดิมๆไม่ได้พ่นสีซุ้มซอกเดิมน็อตแก้มไม่แกะไม่ถอดนะครับมีฝากระโปรงแกะถอดแน่นอนเพราะเก็บทำสีนะครับกันความร้อนเดิมโตโยต้าชัดเจนฝาเดิมนะครับฝาแท้ 100% เครื่องยนต์ประมาณนี้เพจก็อยู่ครบทั้งหมดนะครับ แอร์เย็นนะฮะ อันนี้แอร์เย็นนะครับผมนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวพาทดสอบขับขี่ 4 wheel นะครับผมนะอัตราเร่งรถขับดีนะครับคันนี้ช่วงล่างผมเช็คให้หมดแล้วนะครับขับขี่ดี กากบาทไม่แตกช่วงล่างโช้คดีทั้งหมดนะครับนะฮะก็ไม่ต้องไปทำช่วงล่างนะฮะมาซื้อไปก็เปลี่ยนของเหลวถ้าไม่ต่อเยอะก็ผมเปลี่ยนให้ได้แต่ถ้าต่อเยอะก็ ไปเปลี่ยนเองแล้วกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์เพราะหัวฉีดไม่มีปัญหาไม่เคกไม่สั่นนะครับกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ยังโอเคยังดีอยู่นะครับผมนะฮะ ระบบ น้ำนะครับก็จะเป็นนี่เปิดตรงนี้นะฮะ นี่ มีแรงดันแน่นอนช่วงแรกนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ไม่มีน้ำดันพ่นออกมานะครับแต่แค่มันมืดนะฮะมันเริ่มมืดแล้วมันจะไม่เห็น น้ำระดับน้ำเฉยๆนะครับผมนะฮะเพราะว่าหม้อพักเขาจะ ค่อนข้างดำหน่อยนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะ คอมแอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะคอมแอร์เดิมนะครับกำลังอัดไม่ค่อยดีนะครับผมนะฮะ ก็เลยจัดการเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เพื่อใช้จบๆไม่ต้องบานปลายนะฮะ นี่นะฮะทรงสวยๆ เดี๋ยวเราจะทดสอบในการขับขี่ 4 wheel ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับจะลงตรงนี้ ลงแล้วขึ้นนี้ แล้วก็เดี๋ยววนกลับคืนมาอีกนะฮะมาดูว่าการขับขี่รถคันนี้เป็นอย่างไรมันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้า 4 wheel ใช้งานได้นะฮะรถขึ้นได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าทดสอบ 4 wheel นะครับสถานะหน้าปัดตอนนี้ปกติไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีขึ้นไฟโชว์นะครับมีแค่ไฟสัญญาณเบรกมือนะเราปลดเบรกมือลงไปก็จะหายนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟหรี่ให้ดูด้วยนะครับ ใส่ 4 wheel ใส่เกียร์ว่างเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับนะฮะอย่าให้รถเคลื่อนตัวเพราะว่าเราจะใส่ four low นะฮะ นี่ดึงลงมาก็จะเป็น four high แล้วก็ผลักขึ้นไปก็จะเป็น four low นะครับผมนะฮะหน้าปัดก็จะขึ้นสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะปกติ ถ้าไม่กระพริบก็ถือว่าโอเคปกติแสดงว่าเข้าร้อยเนี่ยเราถอนเบรกถอนคันเร่งรถมันจะไปเรื่อยๆอื่นๆนะครับ นะฮะเวลา ลุยหนักๆหน่อยเราก็จะใช้โหมด นี้แหละนะครับผมนะฮะ เราก็เลือกพื้นที่เอานะครับว่า มันจะสามารถลุยได้เท่าไหร่เราต้องคำนวณเรื่องความสูงของตัวรถด้วยนะครับผมนะฮะอย่าลืมคำนวณเรื่องความสูงของตัวรถด้วยเพราะถ้าความสูงของตัวรถไม่ได้นะครับนะมันอาจจะไปเบียดบันได สงจะซีค้ำอะไรประมาณนี้แหละนะครับส่วนมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องก่อนสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับขออนุญาตตั้งกล้องเพื่อจะให้เห็น มุมต่างๆนะครับผมนะฮะ อาจจะกล้อง ขยับเขยื้อนหน่อยนะครับผมนะฮะ ถ่ายคนเดียวนะฮะ นี่นะเพื่อจะได้เห็นด้านหน้านิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผม นะฮะ วิดีโอ โอเคนะครับ เราจะตั้งกล้องนะครับทีนี้ ขอเวลานิดนึงนะฮะอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ตัดไปเพราะว่าต้องการที่จะ ให้เห็นมุมกล้องนะครับ บางทีมันอาจจะ เร็วเกินไปช้าเกินไป ต้องขออภัยนะครับผม โอเคเราบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ
เราบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ
ไปกันต่อนะฮะตอนนี้ใส่โฟโลไว้แล้วนะครับนี่สูงอยู่นะสูงระดับหัวเลยนะครับ
ไปกันต่อ ตอนนี้ใส่
พื้นเรามองจากมุมกล้องเป็นเลนวายมันก็จะ ดูแล้วไม่ได้สูงชันแต่ถ้าเป็นเลนปรับธรรมดาปุ๊บนี่นะครับ ระดับสูงนะครับผมนะฮะ สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยๆลงนะครับตอนลงผมจะทั้งลงทั้งขึ้นนะสลับกันนะครับผม ช้าๆนะครับผม นี่นะฮะอันนี้คือโฟโลนะครับ บอกด้วยเกียร์หนึ่งนะครับผม นี่ชันไม่ชันนะครับหัวทิ่มอยู่นะครับผมนะฮะอันนี้ระดับรถเดิมนะครับเราก็ นะถ้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้คือรถเดิมนะครับไม่ใช่ว่ารถ แต่งโฟร์วิวระดับ มากๆนะครับผมนะถ้าเป็นรถที่แต่งตกแต่ง มากๆก็มันก็ลุยได้มากกว่านั้นอยู่แล้ว นะครับผมนะนี่ ไปแบบนิ่มๆนวลๆนะครับผม นะฮะ ไปแบบนิ่มนวลนะครับผม ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรใส่เกียร์สองนะครับผม เติมคันเร่งหน่อยนะครับเกียร์สองนี่เกียร์สองนะครับผม นี่เกียร์สองนะครับ ไปได้แบบชิวๆสบายๆนะครับผมนะฮะ เพราะว่าเรามาแบบเกียร์หนึ่งช้าๆมันก็จะประมาณแล้วนั้นแหละแต่ถ้าเราแบบเติมคันเร่งนะฮะ เติมคันเร่งหน่อยนะครับนะฮะเพื่อให้แรง torque ขึ้นหน่อยนะฮะก็จะปั่น ขึ้นได้สบายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขออีกสัก หนึ่งรอบเดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับผมนะฮะ อาจจะยาวบางช่วงบางตอนอาจจะตัดนะครับ นี่เขาครับ เลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังนะครับทำงานปกติ แล้วก็เลี้ยวขวาสุดนะครับ นี่ ไม่ดังนะฮะเวลาเช็คเพลาขับถ้าโฟเข้านะครับ เพลาด้านหน้าถ้าเลี้ยวสุดนะเหมือนรถเก๋งนะครับผมนะฮะถ้ามีเสียงดัง นะฮะก็แสดงว่าเพลาข้างนั้นอาจจะมี แตกเสียหายนะครับทำให้ดังแบบจะดังตัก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 ประมาณนั้นนะฮะ นะก็ไม่รู้ว่าเสียงจะถูกไม่ถูกนะ แต่มันเสียงประมาณนี้แหละนะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้ใช้ four low อยู่นะครับผมนะฮะ นี่ครับ ไปตามเดิมนะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งจะค่อยลงช้าๆนี่ฮะถ้า four ใช้งานไม่ได้มันขึ้นไม่ได้นะครับ นะถ้าเป็น four high ก็ต้องกดคันเร่งสูงมากถึงจะขึ้นได้ นี่นะฮะตอนลงไม่ยากหรอกนะฮะแต่ตอนขึ้น นี่นะฮะ ผมจะเติมคันเร่งนะฮะนิดนึงนะฮะจะใส่ที่เกียร์2แล้วกันเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้เพราะมันแรงส่งมันชันอยู่นะครับนี้มันระดับหัวเก๋งนะครับ นี่ผมจะเติมที่เกียร์2นะครับผมนะฮะอันนี้ four low เอาไปครับ นี่ครับปั่นนิดนึง ล้อหน้าเกาะนิดนึงประมาณนี้นะฮะ อ่ะเราไปดูนะครับผมนะฮะ ถ้า four ใช้งานไม่ได้นะครับเพลาหน้าเขาจะไม่จับนะฮะมันด้านท้ายมันทำงานอยู่แล้วนี่เห็น นี่ฮะเห็นไหมฮะ รอยปั่นนี่คืออันนี้คือล้อหน้านะครับที่ปั่น นะฮะนี่ อันนี้คือล้อหน้าที่เกาะขึ้นปั่นขึ้นนะฮะ ล้อหน้ามันจะทำงานนะฮะ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะฮะมันจะไม่ทำงานพร้อมกันถ้ามีโหลดหนักๆนะครับผมนะฮะก็คือปั่นขึ้น นี่ก็สูงชันอยู่พอสมควรนะครับ นะฮะประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ไปฟังราคากันสำหรับคันนี้นะครับ บางท่านอาจจะรู้บ้างแล้วนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับไทเกอร์ปี 2004 เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับนะมาดูมาลองขับนะครับ นะฮะ ของเลยไปเปลี่ยนเองก็อยู่ที่ราคานะครับคันนี้ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 Line ID นะครับให้ค้นหาเพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับก็จะขึ้นว่า ใส่ ID เข้าไปนะ 0944754441 นะครับก็จะขึ้นว่า รถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับสามารถทักมาได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเอาเร็วรบกวนโทรนะครับเบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 Line ID 0944754441 นะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากไว้ด้วย 4 Wheel Toyota ราคาเบาๆคันนี้ 189,000 บาทเรามี2คันนะฮะสำหรับไทเกอร์จะมีคันที่เป็น สีน้ำเงินก็จะเป็น 239,000 บาทนะฮะคันนี้ราคาเบาๆกว่า 189,000 บาทฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับผม